และไม่รู้เรื่อง ไอ้กอง ไอ้กอง เมียก็ ไปแอบ ก็ไม่ได้โทษผิดไปโทษผิด ไอคนหนึ่ง ฉัน พูด ก็ไม่ได้ยิน เชิญ ไม่ผิดหวังหรอก ครับ น้องเจษธนัท อี เป็นไงครับ
โอ้ย นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ้ยคราบดำเฮ้ยนางน้อย นางน้อย มานี่เดี๋ยวนี้ เร็วๆค่ะคุณผู้หญิง นี่โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย
แต่เจ๊ทำแล้วนะคะ
อัน คุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นน่ะเขาอยากทำงานมีตั้งเยอะแยะ
เร็วสิ เช็ด เห็นไหมว่าคราบดำเนี่ย เช็ด เช็ดทำไม หืมนี่ ยังจะมามองหน้าอีก ถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะ ห้ามหยุด เข้าใจไหม เช็ดไปสิ อย่ามาสำออยนะ เช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
ไป แจฝากขอโทษด้วยดิ แต่อะไร เป็นไงครับคุณพ่อคุณแม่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  เบาไม่ ส่งความคิดถึง ส่งความคิดถึง ธนเชษฐ์ พี่
น้อย
นอน นอน
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของอีฟมาหาอีฟ พอ
พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน
ผมก็เลยวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป
นอนช่วยอีฟด้วยเจี๊ยบยังว่าง
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้กันเว้ย
ไปอยู่ กับพี่น้อย ให้สบายใจได้ เลย ส่งความคิดถึง ขอให้ประสบการณ์ เจ๊ทำอะไรก็ใหญ่ กระเตือบดาว ไม่ใช่
พ่อแม่พี่น้อง ไอ้ป้องไอ้
ฮันแน่ อยากพูดแล้วว่าสุขไปเป็นอย่างกดไว้เลย
ไม่ใช่
ไหลลุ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 กดไว้สิหูเลยว่าซ้ามีแห้งสิมีอย่างในเจ้าเบิงรับรองไม่ได้ผิดหวังหรอก
ไม่ใช่กรุงเทพกรีฑาซอย8
แม่นเว้าอีกกระเทืองอีก บอกให้เลยถ้าอยาก อย่าง
ว่าไป
ถ้าอยากติดตามพวกผมให้กดซับคา ซับขิง ซับตะไคร้ เออถึงแล้ว มันสิไหลเรื่อยๆอยู่นี่ให้เบิ้งมีตาให้เบิ้งมองไหลเรื่อยๆไหลทุกคนแล้ว
ว่าเขาพี
เออทำอะไรละ
เออ
เดี๋ยวมาหลายเทื่อ
ใจว่าไหลเรื่อย
อยากเบิ้งกดไว้กดไว้
เบิ้งกับเบิ้ง
กูต้อง จะให้เตือนหลายเทื่อทุกอย่างมันต้องบอกเทื่อเดียว
เออ
คอยบอกแล้วเธอว่าจะพาไปทำบุญ